โอ้ ของแท้ตัวนี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง LUNGLEE Gaming Channel นะครับผม วันนี้ลุงลีมีกิจกรรมใหม่จะมานำเสนอ กิจกรรมนั้นมีชื่อว่า
Into the Shadow Isle.
เรียกชื่อภาษาไทยก็คือสมบัติลับกับแผนที่ที่สาบสูญเรามาดูนะครับว่าข้อมูลกิจกรรมมีอะไรบ้าง ก็สรุปก็คือเราอ่ะจะมีรหัสนะครับผมเราเอารหัสตรงเนี้ยคัดลอกส่งไปให้เพื่อน เพื่อนก็จะเอารหัสตรงเนี้ยของเราอ่ะมากรอกใส่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดยอมรับเหมือนกัน เราก็เอารหัสของเพื่อนมาใส่ตรงนี้ยอมรับ ซึ่งส่งไปรับไปรับมาเนี่ย เราจะส่งได้ประมาณ 5 ครั้ง ถ้าเราส่งไปแล้วเราก็จะได้ของตามนี้เลยนะครับเนี่ยแล้วจุดไอรหัสที่เราส่งไปให้เพื่อน ถ้าเราส่งไปแล้วเพื่อนกดยอมรับ มันก็จะเราก็จะได้ของมาด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้คือถ้าเราส่งให้เพื่อนครบ 5 คนแล้วก็รับ 5 คน เราก็จะได้ของพวกนี้เลย ก็ถือว่าเยอะนะ ของที่ได้มาอย่างเช่นลุงกดส่งไปรับมาได้หมดแล้วเนี่ย ก็จะได้นี่เห็นไหมออฟ2ลูกกล่อง Hextech Chest 2กล่อง แล้วก็ Hextech Mastery Emo 1 ชิ้น แล้วก็ Masterwork Chest อีก 1 กล่องนะครับ ส่วนกุญแจก็จะ 1 ชิ้นเข้าไปแล้วนะครับผมเมื่อเราส่งเสร็จปุ๊บ นี่หน้านี้คือหน้ารับของรางวัลคลิกไปโอเค เรารับไปหมดแล้วนะ หลังจากนั้นมันจะมีอีกแบบอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการสะสมแผนที่ ในกรณีที่เราส่งของกันไปหรือว่ารับของกันไปเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะสุ่มได้แผนที่มานะครับผมซึ่งจะได้ชิ้นส่วนแผนที่แต่ละส่วนนะคือไม่ต้องตกใจถ้าเราได้ไม่ครบ เพราะว่าการที่จะได้ชิ้นส่วนแผนที่พวกเนี้ยคือเราสามารถได้จากการที่เราไปเล่น normal หรือว่าไปเล่น ARAM นะครับห้ามเล่นบอทแล้วเราต้องชนะ ถ้าเราชนะเราจะได้ 1 ชิ้นส่วนแผนที่นะครับผมซึ่งณตอนนี้ลุงมีชิ้นส่วนแผนที่มาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมแต่ขาด 6 แล้วเราจะทำยังไงเราจะได้ 6 ในตรงนี้เราสามารถเอาเศษชิ้นส่วนที่เรามีเหลือเยอะๆเนี่ยไปแลกกับเพื่อนถ้าสมมุติเราแลกครบแล้วเราจะได้อะไรถ้าแลกครบแล้วอะแผนที่เราครบเราจะได้แผนที่ใหญ่มานะครับสมมุติเราสะสมครบแต่ชิ้นส่วน 6 ชิ้น กดแลกแผนที่เราก็สะสมแผนที่ได้ 1 ชิ้น มันก็รีเซ็ตหายหมด เราก็ไปหาเศษชิ้นส่วนแผนที่มาใหม่ ให้ครบอีกครั้งหนึ่งก็กดแลกถ้าเราได้แผนที่เต็มๆ5แผนที่ เราสามารถสุ่ม skin เราสามารถมากดสุ่ม skin ตัวเนี้ย skin มูลค่า 1,350 RP ก็คือ skin ระดับ epic แบบสุ่ม แสดงว่าถ้าเรามีแผนที่10แผนที่อ่ะเราได้2 skin ระดับ epic 2 skin อ่ะโอ้ยถือว่าเยอะนะ เยอะมากเลยอ่ะโอเค คราวนี้มาดูวิธีการแลก เปลี่ยนชิ้นส่วนแผนที่กันนะครับ อย่างเช่นลุงขาดชิ้นส่วนที่ 6 ใช่ไหมลุงก็คลิกนี่เลยแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนแผนที่คลิกเข้าไปคราวนี้ลุง เรามาดูว่าลุงมีแผนที่อะไรเหลือเยอะ5โอเค5เหลือเยอะเอา5คลิกบวกตรงนี้นะใส่5เข้าไปคลิกบวกนี่เลือก5นะครับต้องคลิกตรงนี้ด้วยนะเพื่อ confirm ว่าเราจะวางชิ้นส่วนไปแล้วยืนยัน โอเคให้มันเข้มอย่างเงี้ยแล้วกลับ นี่คือพื้นที่แลกเปลี่ยนคราวนี้เราอยากได้ชิ้นส่วนอะไรลุงอยากได้ชิ้นส่วนที่6เราก็มาดูว่ามีเพื่อนเราอ่ะเขาเอาชิ้นส่วนมาแลกอันไหนบ้าง นี่ ลุงขอแลกกับ SKT T1 นะเอาแลกโดยลุงอยากได้แผนที่ที่6ลุงก็คลิกเลยยืนยันปุ๊บได้รับชิ้นส่วนแผนที่สมบัติแล้ว คราวนี้กลับมาดูจะเห็นว่าลุงมีแผนที่ครบแล้วลุงก็เลยเลือกแลกของรางวัลนะครับ อันนี้คือการแลกของรางวัล1แผนที่ครั้งที่1ของลุงถ้าลุงกดอย่างเงี้ย5แผนที่ลุงจะได้สุ่ม skin ระดับ epic เลยอันนี้ครั้งแรกของลุง อันนี้ก็ได้กุญแจมาขึ้นอยู่กับดวงเรานะว่าเราจะได้อะไรนะครับผมแต่ถ้าครั้งที่5ได้ชัวร์ๆคือสุ่ม skin epic กับครั้งที่10ได้ชัวร์ๆถ้าเราสะสมเล่นบ่อยๆเล่นให้ชนะเล่น ARAM เล่น normal ครับให้ชนะเราจะได้ชิ้นส่วนแผนที่มาสะสมให้ครบ6ชิ้นส่วนแรกของรางวัลสะสมให้ครบแผนที่ที่แผนที่เราจะได้ skin ระดับ epic 2อันเลยนะสุ่ม ถือว่าเป็นกิจกรรมฟรีๆสำหรับคนที่ขยันเล่นเป็น skin ฟรีๆนานๆทีจะมีของฟรีอย่างนี้นะ โอเค เอานี้เรามาลุ้นกันดีกว่าว่า ของไอ้ที่รหัสโค้ดส่งไปส่งมาลุงได้ มาพวกนี้ลุงแล้วลุงเปิดลุงจะได้เปิดได้อะไร ลุงขอเปิดกล่องนี้เลยเปิดทีละชิ้นเปิดทีละกล่อง โอ้โห ได้ชิ้นส่วน Legendary เลยนะเนี่ยอะไรครับเนี่ย อีกกล่องหนึ่งดูซิจะได้อะไร ขอ gem ได้ไหม โอ้ยก็ถือว่าโอเคนะ Legacy ชิ้นส่วน skin ตอนนี้มาลุ้นกล่องทอง ลุย ได้ epic นะครับผม ลองดูอีมูดิ อีมูได้อะไร
ว้าว
อ๋อ ก็เท่ดีนะกวนตีนดี maybe next time เอานี้มาเปิด off มาเปิด off กันดีกว่า เปิดทีละครั้งดูซิว่าจะได้ Legendary จะออกไหมขอ gem ดีกว่าหรือไม่ก็แกะ black อะถ้าได้แกะ black นี่โคตรเท่อะโคตรโชคดีอะ อ๋อ เฮ้ย skin นี้สวย โอเคอีกลูกนึง มา ดูซิได้อะไร โอ้ย Legacy อ่ะ มี5ชิ้นส่วน skin ดังนั้นเราจะสุ่มได้1 skin ถาวรชิ้นส่วน skin นี้ ครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ดูซิว่า skin ถาวร ลุงจะได้อะไร มาลุ้นกันนะครับ FC Legendary หน่อยสิ ของฟรีขออยากได้แพงๆอะครับผม ของฟรีอยากได้แพงๆนะครับผม ของแพง ของแพง ของ Legendary หรือไม่ก็ gem นะครับ Legendary โอ้ย Legendary ว่ะ ของฟรี Legendary ไม่อยากเชื่อ ฝันไปหรือเปล่าครับเนี่ย ลุงฝันไปหรือเปล่าครับเนี่ย ลุงไม่เสีย RP เลยนะ แต่ลุงได้ Legendary Drunk Master Darius อ่ะ โอ้โห สุดยอด โอ้ย ขอบคุณเลยครับ ขอบคุณกิจกรรมดีๆ เฮ้ตอนนี้ลุงเอาย่อยนี้เลย แยกชิ้นส่วน แล้วก็มาอัปเกรดนะครับ สรุปกิจกรรมลุงได้อะไรมาบ้าง ลุงได้ skin Drunk Master Darius นะครับ skin ระดับ Legendary นี่มัน skin ระดับราคา 1,820 RP กับ skin Siren Knight Sona นะโหนี่ก็เป็น skin ระดับ Legacy นะครับ หาซื้อไม่ได้นะครับ อันนี้ลุงตีไป 520 อ่ะ โอ้ยรวมๆแล้วก็ 2,000 กว่า RP เลยนะ กับกิจกรรมฟรีอันนี้ แถมอีโมมาด้วย อีโมตัวนี้ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ล่าสมบัติและของฟรีนี่มันของจริงเลยเนี่ย อย่าลืมนะครับ FC เอารหัสคัดลอกรหัสของตัวเอง ส่งไปให้เพื่อน แล้วบอกเพื่อนส่งกลับมานะครับ ให้ครบส่งไป 5 รับ 5 ได้ของมาเปิดฟรี แล้วอาจโชคดีเหมือนลุงได้ Legendary ได้ skin Drunk Master Darius นะครับ ถ้าใครชอบกิจกรรมแบบนี้ชอบให้ลุงมาแชร์ ชอบให้ลุงมาขิง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้า bye bye ครับผม